ท่านปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ฮะ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคพลังชล ผมขอหารือท่านประธาน2เรื่องครับ เรื่องแรกผมได้รับหนังสือจากท่านผอ.วิทยาลัยการอาชีพบางละมุงให้ช่วยสนับสนุนและผลักดันนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาในเรื่องนโยบายเปลี่ยนสภาพ ลูกจ้างชั่วคราวเป็นพนักงานราชการซึ่งผมเห็นว่าเป็นนโยบายที่ดีของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรในสถานศึกษาให้ได้รับสิทธิประโยชน์และความมั่นคงในการปฏิบัติงานรวมทั้งได้รับเงินเดือน 15,000 บาทถ้ามีวุฒิปริญญาตรีตามนโยบายรัฐบาลด้วย จึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ช่วยเร่งรัดผลักดันให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด เรื่องที่2ครับขอเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เนื่องด้วยพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพ.ศ. 2550 ได้กำหนดให้นายจ้างเจ้าของสถานประกอบการหน่วยงานของรัฐซึ่งมีลูกจ้างตั้งแต่100คนขึ้นไปต้องรับคนพิการเข้าทำงานในอัตราส่วน100คนต่อ1คน ถ้าหากไม่รับก็ต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนเป็นรายปี ซึ่งกฎหมายดังกล่าวได้ใช้บังคับมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับซึ่งได้กำหนดบทบาทหน้าที่โดยตรงให้กระทรวงแรงงานในการกระตุ้นส่งเสริมและสนับสนุนสร้างโอกาสให้มีการฝึกงานอาชีพและจัดกระบวนการสร้างงานสร้างอาชีพแก่พี่น้องคนพิการและผู้ดูแลคนพิการให้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงไม่เป็นภาระต่อสังคม จึงขอฝากท่านประธานนะครับผ่านไปยังทางกระทรวงแรงงานให้ ช่วยดูกฎหมายซึ่งมีคนพิการมาร้องเรียนจำนวนมากให้ดูให้มีความรัดกุมและให้มีการปฏิบัติงานให้เคร่งครัดรัดกุมนะครับเพื่อให้คนพิการ ที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับการ ดูแลในกฎหมายที่กำหนดด้วยครับขอบคุณครับ